ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มาอัปเดตกันอีกแล้วค่ะเพื่อนค่ะ Honda Civic FK 1.5 Turbo นะคะ ได้รถปี 2018 วันนี้นะคะ ไม่ได้หากันง่ายๆนะสำหรับตัว Hatchback 5 ประตูของ Civic นะคะ วันนี้จัดมาให้เพื่อนๆ ในราคาพิเศษจัดโปรโมชั่นนะคะ เดิมที 659,000 บาท วันนี้ให้เพื่อนๆเพียง 559,000 บาท ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ที่ 9,999 บาท รายได้ 20,000 บาทขึ้นไปออกรถคนเดียวได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาชมความหล่อคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ Honda Civic FK 1.5 Turbo นะคะ ได้รถสีดำกระจังหน้าดำนะคะมีแบบว่าชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ด้านหน้ามาให้ ไฟตัดหมอกมาให้ ไฟด้านหน้าเป็น Full LED นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 เบนซิน iVTEC Turbo ในส่วนของล้อนะคะ ได้ล้อเดิมนะคะ สลับ two-tone สวยๆ พร้อมยางคุณภาพดีๆ มิชลินจัดไว้ให้ 1 ชุดค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวปลายกระจกแบบนี้มาให้ กรอบหน้าต่างสวยๆ เท่ๆ มือจับทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless ได้เลยนะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะ ได้รถตัว Civic นะคะ 1.5 Turbo Hatchback นะคะ แบบนี้มาให้ นี่มีสปอยเลอร์เล็กๆนะคะ ดีไซน์สวยๆ นี่คือมุมด้านหลังของเขานะคะ ได้ในส่วนของกล้องที่เป็นกล้องด้านหลัง มาดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะ นี่ได้พื้นที่นะคะ ห้องสัมภาระนะคะกว้างๆเลยค่ะ แผ่นรองยางให้ครบชุด ม่านกั้นโซนมีมาให้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ มีน็อตเดิม ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิม อาจจะมีฝุ่นบ้างทุกคนช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะ เบาะพับราบได้นะคะ พื้นที่ก็ไม่ได้แคบอย่างที่คิดค่ะ เอาล่ะนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง 999 บาท ไปมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะจ๊ะ และนี่คือภายในของเขาจ้ะนะคะ ภายในของเขาได้ชุดเบาะหนังสีดำสวยๆนะคะ ที่พักแขนที่วางแก้วนะคะ เพดานก็สะอาดสะอ้านแบบนี้มาให้เลยนะจ๊ะ นี่ที่นั่งภายในนะคะ ได้ชุดเบาะหนังปรับไฟฟ้าที่นั่งคนขับนะคะ เบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันมีแอร์แบ็กด้านข้างมาให้ด้วย บรรยากาศภายในคือแบบกว้างโปร่งสบายนะคะ รถหอมฉ่ำมากๆค่ะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะคะ มาดูกันเนาะนะคะ มาดูกันนะคะ ซูมเอาให้ดูนะคะ ได้พวงมาลัยที่เป็น Multi Function Paddle Shift Cruise Control มาให้ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะ speaker ได้เลยนะ จอตรงกลาง Touch Screen เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไปเปิดไฟให้นะ จอตรงกลาง Touch Screen นะคะ สามารถปรับแอร์ได้นะคะ แอปพลิเคชันอยู่ตรงนี้ให้ กล้องหลังมีให้นะคะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้นะคะ ได้ในส่วนของนี้จ้ะนะคะ ช่องแอร์มีให้ 2 ช่องซ้ายขวาแบบนี้เลยนะจ๊ะ ได้รถสวยๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังแบบนี้มาให้นะคะ คันนี้ค่ะ Civic FK 1.5 Turbo นะคะ รถปี 2018 นะคะ พิเศษเพียง 559,000 บาทนะคะผ่อนเพียง 9,999 บาทเท่านั้นค่ะ ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ และคันนี้ก็เป็นรถจัดโปรโมชั่นดีๆนะคะ Civic FK 1.5 Turbo เพื่อนตามหากันอยู่หรือเปล่า ถ้าตามหาอยู่นะคะ ติดต่อช่องทางนะคะที่หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาก็ได้นะคะ นี่คือรถจัดโปรโมชั่นนะคะ วันนี้ 559,000 บาทกันนะคะ จัดมาให้แล้วจ้ะนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆวันนี้นะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ โอเคนะคะสำหรับใครนะคะที่อยู่ไกลพลอยจะบอกว่าพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีด้วยเพื่อนๆค่ะระยะทางไม่ใช่ปัญหาสำหรับการดูแลนะคะ ภาษีพรบก็ต่อให้ฟรีด้วยนะจ๊ะและฝากกันไว้ด้วยสำหรับคันนี้ค่ะ Civic FK 1.5 Turbo ปี 18 นะคะ วันนี้ผ่อนกันเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ